สวัสดีครับ AIS Play ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับเป็นการพบกันระหว่างทีมขอนแก่น เอฟ ซี ครับวันนี้เปิดบ้านพบกับแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดนะครับ เอาละครับเตรียมที่จะเริ่มการแข่งขันครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดให้สัญญาณเริ่มเกมครับโดยในครึ่งเวลาแรกครับทีมระนอง จะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวา มิลานบูบาโลจ่ายยัดขึ้นมาครับแล้วเปิดจังหวะนี้หลุดมาแล้วครับขอนแก่นเข้ามากระโดดปาดมาลูกนี้โอ้โหไม่ได้ยิงครับโดนสกัดออกไปได้โดยชาญชน
แม่เป็นโอกาสครั้งแรกเลยนะครับ การลุ้นประตูของขอนแก่น เอฟ ซี นะครับลูกนี้ดูครับ เดี๋ยวจังหวะนี้เรียกว่าหลุดกับดักล้ำหน้าครับ แต่เปิดเข้ามาไม่ถึงครับ โดนสกัดออกไปได้ก่อนครับ
ฟิลิปเป้เล่นกับมิลานแล้วเบิ้ลจังหวะเดียวมาเอาเลยครับหลุดมาถึงธนิสรตั้งป้อมแล้วครอสมาได้มงโอ้โหมงเน่งๆเลยครับจังหวะนี้แต่ว่าข้ามคานออกไปครับฟิลิปเป้ โอ้ครอสมาได้น้ำหนักเป๊ะเลยครับแต่ว่านี่เลยครับเหมือนมันโดนกระแทกไปนิดนึงครับทำให้เสียหลักไปครับจังหวะจะมงของฟิลิปเป้
อืม
เอามาดูจังหวะนี้ก่อนครับขอนแก่นหยอดมาแล้วได้วันเล่แล้วลูกนี้แม่ไม่เข้ากรอบครับธนิสร
บอลปิ้นซ้ายไปนะครับ โอ้โห ลูกนี้โอกาสเน่งๆมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของระนองไม่ล้ำด้วยนะครับ ผู้ตัดสินไม่ยกธงด้วยครับ
แม่จังหวะยิงครับเหมือนจะ กระโดดยิงครับเพราะว่าบอลมันลึกไปหน่อยครับเจ้าตัวเองก็เสียดายครับธนิสร ชาญชนทุ่มขึ้นมาข้างหน้าครับ คาร์ลอสดาเมียนโดนแย่งบอลไปกฤษณะไหลมาเอาจังหวะนี้มิลานบูบโลไปเมอร์ครับ โอ้โหจะไขว้จ่ายชาติในครับขอนแก่นตัดมาได้ แต่ว่ายังสวนโอ้โหจังหวะนี้ไปแย่งบอลมาดีครับแล้วโดนดึงผู้ตัดสินควักใบเหลืองมาเลยครับชาติดนัยพริกสุวรรณรับใบเหลืองไปครับ แทงมาจังหวะนี้ชาญชนลองตั้งป้อมยิงข้ามคานครับ แม่ฟ้องว่าจะเอาทัชบอลแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ให้ครับ
นี่เป็นโอกาสครั้งแรกนะครับของระนองยูไนเต็ดนะครับ นี่ครับ ทำกันเข้ามาสวยครับ แล้วก็ยิงข้ามคานไปเองนะครับ ไม่โดน ผู้เล่นของขอนแก่นนะครับ
อ้าวแล้วจังหวะนี้ผู้รักษาประตูขอนแก่นเปิดบอลมาไม่ดีครับยอนกีซอง ยอนกีซองรอเพื่อนแล้ว จ่ายมาจังหวะนี้เปิดเข้ามาข้างในแล้วได้มงด้วยครับครอสดาเมียนไม่เข้ากรอบ
เริ่มจะจับจังหวะได้แล้วนะครับ เกมลุกของระนองนะครับ
ผู้เล่นระนองลงไปตั้งรับก็ทำให้ขอนแก่นเจาะยากครับนะครับมีพื้นที่ครับจังหวะนี้กฤษฎากรเปิดมาแล้วก้มไปมงโอ้โหบอลเบาไปหน่อยครับลูกมงของโกกิ
ทำกันได้ดีแล้วนะครับ ทั้งคนเปิดคนมงนะครับ แต่จังหวะสุดท้ายเบาไปนะครับ
มาที่คาร์ลอสดาเมียน ยกมาจังหวะนี้เอาวิ่งสอดทะลุมาสวยเลยครับเจนรงค์เปิดมาแล้วโอ้โหย้อนหลังย้อนกีซองครับซาอิดซาโจเอลครับ ไม่สนครับยิงเลยครับโอ้ยโดนเซฟครับ
ก็ถือว่ายิงได้ดีนะครับลูกนี้แต่ก็ไม่ผ่านมือธีรวัฒน์ปิ่นประดับนะครับ
นี่มายิงด้วยเท้าซ้ายครับ ปั่นจังหวะนี้ข้ามกำแพงมาได้ครับแต่ว่าบอลมันยังเบาอยู่ครับ ยกมาจังหวะนี้ โดนกระแทกโกกิแล้วได้ฟาวล์ครับโอ้โหระนองเองก็ไม่พอใจครับบอกว่าใช้ไหล่ เวลาในครึ่งแรกเนี่ยจะหมดแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะสำคัญของเจ้าบ้านขอนแก่น เอฟ ซี เลยครับ ธนิสรหลอกยิงเลยครับแล้วเรียบร้อย หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับขอนแก่น เอฟ ซี
มาจังหวะเวลา ถูกต้องเลยนะครับในนาทีสุดท้ายนะครับเป็นฟรีคิกสุดสวยของธนิสรไพบูลย์กิจเจริญครับ และเป็นประตูแรกของเจ้าตัวด้วยครับในฤดูกาลนี้ครับ
โอ้ดูครับปั่นด้วยเท้าซ้ายแล้วสามเหลี่ยมเลยครับ โอ้นี้สีหน้านี่มั่นใจครับแล้วปั่นแบบยิงด้วยความมั่นใจครับดูมุมนี้นี่เห็นชัดครับนี่เลยครับโอ้ยสามเหลี่ยมใต้คานครับธนิสรยิงแบบสุดๆไปเลยครับ
ลูกนี้มีส่งเข้าประกวดแน่นอนครับสำหรับฟรีคิกของธนิสร
โอ้แล้วได้มาในช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะเลยครับเพราะครึ่งแรกเนี่ยกำลังจะหมดแล้วครับขวางสนามมาขึ้นทางขวาครับ โกกิ ไหลมาลูกนี้โดนสกัดออกไปได้ครับแล้วผู้ตัดสินบอกไม่ฟาวล์ ธนิสรเปิดมามงสกัดไว้ได้ครับซาอิด ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีด หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ ธวัชชัยไหลเข้ามาข้างในกลับมาที่เขาอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดจังหวะนี้ บอลไต่เส้นมาครับ มูฮัมหมัดบูราฮัน เปิดมาแล้วจับบอลแรกแล้วโอ้โหโดนสกัดออกมาได้ยิงซ้ำอีกทีของดาเมียนก็ข้ามคานครับมาดีครับมิลานบูบาโลแทงบอลมาจังหวะนี้ให้พื้นที่ว่างครับวิ่งหน้าตั้งมาเลยครับจักริดข้างในมีเฟลิเป้ จักริด ปั่นมาเสาสองมงโล่งๆโอ้โหเฟลิเป้ โอ้โหโอกาสทองครับทิ้งไปได้ยังไงครับ
โอ้โหลูกนี้นี่ต้องโทษตัวเองสถานเดียวเลยนะครับโทษคนอื่นไม่ได้เลยนะครับมาสวยทั้งนั้นตลอดนะครับนี่ครับจังหวะมงสะบัดโอ้โห
โอ้แล้วเหมือนจะโดนเปลี่ยนตัวออกไปเลยครับ ดูครับเฟลิเป้มงแบบไม่มีใครตรงนั้นครับมงเขาเรียกว่ามงแป๊กครับ ผู้เล่นขอนแก่นสิบเอ็ดคนนี่อยู่ในแดนตัวเองหมดเลยนะครับเลียเนลแฟรงค์หยอดมาลูกนี้มีเบียดกันแล้วได้ยิงด้วยแล้วโอ้โหชนคานออกไปครับลูกยิงของชาญชนครับเติมขึ้นมา
แม่แต่ผู้กำกับเส้นน่าจะยกธงไปแล้วนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะครับ
โอ้เดี๋ยวดูภาพช้าครับวิ่งสอดขึ้นมาของชาญชนได้ยิงลูกนี้ไม่มีธงด้วยครับ
โอ้
โอ้โห แต่ว่ายิง ชนคานออกไปเองครับ เปิดมาของชาญชนไม่ดีครับขอนแก่นตัดมาได้ โอ้โหโดนเตะอีกแล้วครับภัทระ
โอ้โห
ลงมานี่น่วมเลยครับ แล้วหวดจังหวะนี้ควักแล้วครับผู้ตัดสินธวัชชัย
มา ยังไงครับจังหวะนี้
ผู้ตัดสิน ควักบอลแล้วนี่เลยครับ ควักใบแดงไล่ธวัชชัยจิตวงศาออกจากสนามครับ พัทระลงมานี่ปั่นป่วนจริงๆครับความเร็วของเขา
เรียกว่าเป็นใบแดงโดยตรงเลยนะครับ
จังหวะนี้ครับ โอ้โหแต่ว่าเตะแรงจริงๆครับ
อื้อหือนะครับ
ก็อยู่ที่ดุลพินิจเลยครับจังหวะนี้เจ้าตัวก็เองก็บอกว่าพยายามจะเล่นบอลนะครับแต่ว่าภัทระเท้าไวกว่าครับ อ้าวแต่ว่าจังหวะนี้ตัดบอลมาได้ครับดาเมียน แล้วโอ้โหไปประมาทครับขอนแก่นเติมขึ้นมาครับชาญชนวันนี้เด่นทีเดียวครับชาญชนไหลมาแล้วยอดกีซองโอ้โห ยิงง่ายๆครับยิงไม่เข้ากรอบ
แหมลูกนี้ต้องบอกว่ากะที่จะเน้นๆมาดีหมดแล้วนะครับนี่ครับชาญชนครับกระชากมามองเห็นแล้วครับ ยอนกีซอนครับ ยิงหลุดกรอบไปเองครับ
โอ้ โห โอกาสทองฝังเพชร เลี่ยมเงินอีกทีนึงครับ ธีรวัฒน์ เตะโด่งขึ้นมาครับ อ้าวโหม่งไม่ดีครับโอ้ระนองกลายเป็นบอลบุกของขอนแก่นเลยครับภัทระภัทระเปิดไปเสาสองโอ้โหเปิดลึกไปหน่อยครับ
โอ้โหแรงยังดีครับทางด้านของภัทระนะครับ โอ้โหลูกนี้ครับเสียดายครับเพื่อนอุตส่าห์วิ่งมารอแล้วครับ
ระนองตั้งบอลขึ้นมาครับ คลอสดาเมียนหลบมาได้หนึ่งคน ดาเมียนหลบไปอีกคนหนึ่งเอาเลยครับแทงทะลุช่องมาจังหวะนี้ไม่มีธงแล้วฉ่ำสุดดีน โอ้โหถึงบอลช้ากว่าธีรวัฒน์ครับ สาดโด่งขึ้นมา ดาเมียนมงต่อจะให้กับยอนกิโซเอาครับบอลจังหวะนี้มาเข้าทางใกล้กันดกแล้วโอ้โหไปตกหลังประตูครับ เอ้มีโอกาสเหมือนกันครับสำหรับ ระนองครับฉ่ำสุดดีน
เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับของฉ่ำสุดดีนะครับนี่ครับมาเบียดไปแล้วครับแล้วก็ได้กระดกมา โอ้โห
ถึงบอลก่อนแม็กซ์ปีเตอร์นะครับ แล้วช้าเหลือเกินครับธีรวัฒน์รับใบเหลืองไปครับกว่าจะเตะขึ้นมา
จนได้ครับ
แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ ขอนแก่น เอฟ ซี ก็เอาชนะแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ครับก็ทางด้านขอนแก่นก็ได้ประตูชัยครับจากธนิสรไพบูลย์กิจเจริญนะครับในนาทีที่ สี่สิบห้า ครับ